บรรยากาศดีมาก เหมือนจะมีสนามให้ซ้อมชิปซ้อมพัตต์ด้วยนะครับทุกคน ข้างหลังก็เป็นหุบเขา ตอนนี้อากาศกำลังดีเลย เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกไป แต่ก่อนหน้านี้นี่คือแบบ มรสุม ตอนนี้โอเคละ ดูรอบๆนะครับ สวยมาก ส่วนตรงนั้นก็จะเป็น Green Keeper นะครับ เป็นคนดูแล สภาพกรีนให้เรียบร้อย ข้างๆจะเป็นหลุมพาร์3นะครับ เดี๋ยวเราน่าจะได้ตีกัน นี่ tee off นะอยู่นู่น สวัสดีทุกคนช่อง Rockinplay นะครับ วันนี้พากลับมาตีกันที่สนามหุบเขา Royal Hill นครนายก บรรยากาศโดยรวมวันนี้ก็เมฆจะหนานิดนึงครับ แต่ว่าตีได้สบาย มาเริ่มต้นที่หลุม 10 กันก่อนนะครับ เป็นพาร์4สั้นครับ ออกทีน้ำเงินระยะประมาณ 340 กว่าหลา tee shot แรก drive แบบเขียวๆไปก่อนนะครับ ยังไม่อยากตีแรงมาก หวังจะเอาอยู่ สุดท้ายก็ไม่อยู่อยู่ดีครับ ไปอยู่ rough ซ้าย แต่เล่นได้โอเคไม่น่ามีปัญหาอะไร ช็อตที่ 2 เหลือประมาณ 90 หลานะครับ แกว่ง 50 องศาซ้อมรอแล้ว ตักลูกนี้ขึ้นไปที่ทางดูดีมากครับ แต่ว่าน้ำหนักนั้น ล้นไปหลังห้องนู่นเลย มันต้องเป็นความผิดของเวทแน่นอนไม่ใช่ความผิดเราหรอก layout รอบกรีนที่นี่บอกเลยว่าไร้ความปราณีต่อผู้เล่นนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาอย่างกระสูตรคอนท่าเลยทีเดียว แต่ลูกนี้โยนเข้ามาไม่แย่ครับไม่แย่น้ำหนักดี
อ่า
save par ระยะ1คันธงพอดีนะครับ มาลุ้นกันว่าหลุมแรกก็จะออกอะไร
เอ๊ะพี่หมอลงมาแล้ว
พี่หมอโอ๊ตลงไปก่อนแล้วนะครับ เราจะตามเข้าไปได้ไหม พัตต์ลูกนี้กลิ้ง โอ้โห
นี
เกือบจะสแววนะครับแต่ยังดีที่ลงพาไปได้หลุมแรก
่เกือบแล้ว
หลุมต่อไปหลุม 11 เป็นพาร์5นะครับ 516 หลา คือถ้าดูด้วยตาเนื้อนี่ยังไงก็เป็นการ drive ขึ้นเนินนะครับ ซึ่งก็จริง ช็อตนี้โดนไม่ดีเลยนะครับ โดนปลายไม้ลูกเลยรวบซ้ายแบบคุกๆ แต่ไม่เป็นไรครับ โอเค in play ไม่ได้เสียหายอะไร ช็อตที่ 2 มองไม่เห็นธงเลยครับ เพราะติดบอร์ดซ้ายที่อยู่ด้านซ้าย
กดแล้ว
เลยคิดว่าป้ายๆไปก่อนสัก 200 หลา น่าจะไปอยู่หน้ากรีนพอดี ซึ่งทำได้ดีมากนะครับ ช็อตนี้น่าจะไปอยู่กลางแฟร์เวย์หน้ากรีนแล้ว
ลูกอยู่ไหนวะ ไม่เคยมองลูกเห็นเลยอะ
ไปขึ้นช็อต3เหลือประมาณ 70 หลาครับ หวังว่าเราจะได้พัตต์ birdie กัน ตักลูกนี้ขึ้นไปเหมือนจะน้ำหนักดีแต่มีออกขวาไปนิดนึงตก pin high เลยครับได้พัต birdie แล้ว พัต birdie ระยะประมาณคันธงครึ่งนะครับมีลายเลี้ยวซ้ายประมาณ2หลุม มาดูกันว่าเราจะได้ birdie ไหม ชนธงแล้วก็ลงไปเลยครับแหมเป็น nice birdie จริงๆขอเตะท่านิดนึง หลุมต่อไปเป็นหลุมพา3นะครับวิวยังสวยตามเช่นเดิมระยะประมาณ190หลาแต่ว่าตีตามลมเลือกใช้ด้วยเหล็ก6ต้องตกบนกรีนนะครับเพราะซ้ายและขวานี่มีอุปสรรคลุมล้อมทั้งนั้นเลย ช็อตนี้ลอยออกไปดูดีมีติด baby draw นิดนึงก่อนจะไปถึงบังเกอร์เลยเลี้ยวกลับมาเจอกรีนข้างธงครับ เป็นช็อตที่ดีครับได้พัต birdie อีก1หลุม แล้วเรามาดูความโหดของกรีนที่นี่กันนะครับช็อตนี้เป็นการพัตลงเนินครับดูว่าลูกมันจะกลิ้งเพลินไปถึงไหน
เฮ้ยโอ้โหคนหนึ่งเบาไปคนหนึ่งแรงไป
นอนดูมันกลิ้งไปยาวไกลจนเกือบหลุดมุมกล้อง จากลุ้น birdie ต้องมาลุ้นไม่ให้ออกโบกี้ซะอย่างนั้นครับแต่ golf มันก็เป็นแบบนี้แหละทุกคน บางทีเกือบหลับแต่เราก็ยังกลับมาได้
เกือบแล้ว
ต่อไปเราข้ามมาเล่นที่หลุม14กันเลยนะครับ พา4 400หลาพอดี จุดเล็งก็คือบังเกอร์บอกข้างหน้าเลยครับแต่ว่าเราต้องข้ามมาให้ได้นะ drive ช็อตนี้ออกไปดังตั้มบอกเลยว่าไปเลยแม็กนัมครับทุกคนโดนค่อนข้างดีอย่างนี้น่าจะมีสัก300
นี่วันนี้ก็มากับนายแพทย์สรุตนะครับหรือว่าพี่หมอโอ๊ต ช่องอุ้ยของเราพี่โอ๊ต นี่ดูเขาแต่งตัวนะครับมาในสไตล์ธีมกิกกี้คาเมนไรเดอร์ <laughs> ใช่ใช่เลยคือเป็นคนที่ไม่ยอมทากันแดด แล้วแก้ไขโดยการที่ปิดบริเวณทุกส่วนของร่างกายเอาแทน เหลือแค่ดวงตาไว้
ตาก็ใส่
แว่นด้วย นี่ดูความหล่อเท่
นี่
โอ้โห คืออยากให้เห็นแถวบ้านผมอะโดนเอากระบองตีนึกว่ามาขึ้นบ้านขโมย
ช็อตที่2เหลือ110หลาครับขึ้นด้วย pitching wedge แต่ว่าเป็นลูกหน้าต่ำนะครับลูกของแสลงของช่อง rockinplay และด้วยอานิสงส์ของการซ้อมน้อย เลยทำให้เรานั้น ตีเบี้ยวขวาเหมือนเดิมแต่ลูกนี้ก็ยังออนนะ
วันนี้มีคนมาถือกล้องให้เราไม่ต้องลำบากแล้วนะครับ
ถือร่มให้ด้วย
เป็นคนใช้นะครับมีแฟนใช้เป็นประโยชน์ต่อให้ไม่ตีกอล์ฟก็ตามเราจะลากมันมาลำบากด้วยกัน <laughs> เดี๋ยวแกจะต้องตีท่านจะเป่าหูแกทุกวันว่า
ฉันจะตีแกกับแกด้วย
ลุ้น birdie กระบอกที่3ครับระยะประมาณ2คันธงเลยเป็นพัตลงเนินนิดหน่อย คราวนี้เราจะไม่ปล่อยให้ หลุดมือโอ้โหสุดยอดในคนอะไรฟอร์มดีจัดตี4หลุม2 under
วิวมุมนี้คือแบบโคตรดีอ่ะดูเป็นเขื่อนเหมือนเป็นเขื่อนอะไรสักอย่างแล้วมาบังวิวทำไม นี่เป็นเขื่อนแบบนี้นะครับ
แล้วคือเย็นเนี่ยตรงเนี้ย
เย็นมากอากาศดีมาก
เย็นสิก็มีน้ำอ่ะ
ใช่เนี่ยพอเข้ามาใกล้ๆโซนน้ำคือเย็นเลย
ใช่ใช่
แค่
หลุมต่อไปนะครับ ถ้าลุ้น hole in one นะครับ ได้รางวัลเป็น member ที่สนาม1ปี พี่แคดดี้บอกว่าเมื่อวานน้องที่มาตีเพิ่งได้ไป1คนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะตามไป hole in three <laughs> hole in three hole in four ได้ไหมวะ แบบจาก1ปีเป็น2เดือนอะไรเงี้ย member ไม่น่าได้
หลุมนี้พา 355 หลานะครับ มีเดิมพันเป็นรางวัล member 1 ปีของ Royal Hills มาดูกันว่า Rockinplay จะได้ลุ้นกับช็อตนี้แค่ไหนครับ ตีออกไปแบบนิ่มๆครับ ลูกนี้ดูดีมาก แต่โถถังโดนลมกระชากพัดไปทางซ้าย วายอด hole in one คุณผู้ดูจับตามองช็อตนี้ไว้ให้ดีนะครับ เป็นพัตที่บอกว่ายังกระดู US Open โอ้โห ดูมันเลี้ยวขนาดนี้ กลิ้งอีก2ทีก็จะลงแล้วแท้ๆ มันเสียดายรู้บ้างไหม อารมณ์ต่อไปเป็นพาสีเบาๆกับทิวเขาดูจะลงใจ ระยะอยู่ประมาณ 370 หลา อย่าตีแหกขวาเด็ดขาด เล็งอยู่นานกว่าจะได้ที่ จะเริ่มตียังจะลีลาจับลูกอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน ทำเหมือนมันจะตรงขึ้น เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไปไหน นั่นไงลูกแหกขวาปรากฏมาแล้ว ไปไหนล่ะ โน่นอยู่ตรงโน้นชี้ให้ดูด้วย ไปตกอยู่บริเวณ waste area นะครับ ต้องเสีย drop ตรงนี้ เท่ากับว่าเราขึ้นช็อตที่ 3 แล้ว ระยะประมาณ 170 หลาขึ้นด้วยเหล็ก 7 ครับ ธงปักค่อนข้างซ้ายเราเลยเล็งกลางกรีนแล้วตีขึ้นไป ลูกพุ่งติดเฟนนิดๆเลยชิดขอบขวาเกือบตกกรีนเลยครับ ตัดกลับมาอีกทีอันนี้ช็อตที่ 5 แล้วนะครับ ช็อตก่อนหน้าตากล้องลืมถ่าย ก็คือเรากำลังจะพัตต์โบกี้อ่ะ ไอสกอร์ดีๆที่สะสมมากำลังจะหมดไปใช้จ่ายได้สุรุ่ยสุร่ายมากครับหลุมนี้ แต่ถ้าพัตต์โบกี้ลงก็ยังคงพอไหวมาดูกันว่าเราจะเก็บได้ไหม เกือบกลับแต่หลับไปแล้ว double ไป หลุมต่อไปเป็นพาร์สี่สั้นต้องตีชันขึ้นเขาระยะประมาณ
ที่เขาบอกพลังงานบวกเชิงลบ
280 หลา เมื่อกี้ยังผวา driver อยู่ขอสู้ด้วยไฮบริดกันละกัน ตีออกไปดังแต๊กลูกแป๊กไปออกขวา เข้าไปยังแนวป่าไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือไม่ ตรงนี้ออก driver เหมือนเดิมดีกว่า ยังดีที่ว่าระยะมันไม่ได้ถลำไปไกลนะครับเลยยังพอเล่นได้ช็อต2เหลือแค่ประมาณ 120 หลาครับ แต่ rough หนาอย่างกับ PGA เมื่อตีไม่แฟร์เวย์ก็ต้องรับกรรมไปนะจ๊ะ เจอ rough เหนียวเคี้ยวลำบากออกมาค่อนข้างยากเลยสั้นอยู่หน้ากรีน ช็อต3นี่ยากลำบากแท้พื้นสูงเกือบเท่าเข่า แล้วเราจะตีโดนไหม เอาโดนไว้เฮ้ย ขึ้นกินไปก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลัง ตีขึ้นมาไม่แย่นะครับ ได้ลุ้นพาระยะคันธงกว่าๆนิดๆ ถ้าลงไปได้นี่จะเป็นอะไรที่ Amazing Thailand ระดับหนึ่งเลย เอาลงไว้เฮ้ย
โอ้ย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละคุณผู้ดูช็อตแรกตีอย่างกาก ช็อตที่ 2 ดังกับซากเน่า เริ่มตีเข้าเป้าช็อตที่ 3 มาพัตต์งามๆช็อตที่ 4 This is golf and I love it หลุมต่อไปเป็นพาร์ 4ค่อนข้างยาว 425 หลา ขอท้าทายด้วย driver จุดเล็งก็คือบังเกอร์ทางด้านบนขวา ตีไปลูกเหมือนจะเลี้ยวเข้าป่า แต่ว่าเลี้ยวกลับเข้ามาแฟร์เวย์ In the fairway อีก 165 หลา left to play นี่ขนาดได้มาดีนะเนี่ย กรีนที่นี่ไร้ซึ่งความเรียบเนียนอยากจะร้องเรียนต้องไปที่ไหน ทั้งลอน slope side hill ขึ้นเขาลงห้วยมีทุกหลุม ตีออกไปพุ่งๆด้วยเหล็ก7ลูกดูดีเหมือนจะไป on แต่เห็นตำแหน่งที่ไป on แล้วอยากจะร้องเจสเค
On แต่ว่าลำบากพัตต์แล้วดูดิ
อยู่ตรงนู้น
ดูความเรียบเนียนของ contour กรีนนะครับ
ประหนึ่งถนนพระรามสอง
ถนนพระรามสองยังดีสักกว่า
พัตต์ไกลประมาณ 2 สนามฟุตบอลครับคุณผู้ดูชม แต่ไม่เป็นไรครับจริงๆต้องบอกว่าหลุมนี้แฮนดิแคป1เพราะฉะนั้นเราเล็งเอาแค่โบกี้ก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วขอไม่ลั่นเกิน 3 พัตต์เป็นพอครับถ้า 2 พัตต์ได้ก็คือกำไร ไม่แย่ไม่แย่แบบนี้ยังมีลุ้น save par ช็อตนี้ save par ยังมีลายซ้ายไปขวานะครับติดขึ้นเนินหน่อยๆมาลุ้นกันว่าหลุมแฮนดิแคป1นี้เราจะ save par ได้ไหม เกือบจะเฟี้ยวแต่เลี้ยวหนีหลุมไปซะก่อนครับออกโบกี้ไปไม่เป็นไรนะ หลุมนี้เป็นพาร์ 5ยาวๆนะครับไม่รู้ต้องสาวกี่ทีถึงหลุม หมุดน้ำเงินนี่กำกับไว้ว่าระยะ565หลาถ้า drive ไม่ดีนี่มีเหงื่อตกแน่นอนครับ แล้วเราก็ได้แบบมาไม่แหลกมากครับแหกแหวกเข้าป่าด้านขวาไปแล้ว ยังดีนะครับลูกนี้สั้นเลยลั่นยังไม่ค่อยเยอะครับ ต้องกลับทางหลักก่อนนะครับประมาณสัก190หลาตีไปด้วยเหล็ก7ช็อตนี้ออกได้ดีไม่มีปัญหาครับประเด็นมันอยู่ที่ช็อตต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ต้นไม้
ช็อต2วางมาดีนะครับกลางแฟร์เวย์แต่ดูอุปสรรคที่ต้องเจอต้นไม้ Lion King เท่าไหร่ครับ
ต้นไม้บิ๊กบึ้ม
ขวางทางเราอยู่
ตำแหน่งนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับแค่มีต้นไม้ยักษ์มาพักระหว่างกลางทาง คือไม่รู้เขาออกแบบยังไงนะครับมีต้นไม้ใหญ่มาขวางกลางแฟร์เวย์อย่างนี้เลย ดูแล้วท้าทายดีแต่ตีช็อตนี้เข้าไปแหกแหวกขวาไปอีกแล้วแทบจะโดนคอเลยเบอร์ birdie ที่ตีไว้ได้ใช้กรรมก็หลุมนี่แหละ อ่ะสู้กันต่อครับ3ไม้ on ก็ต้องมาขึ้นช็อต4 เอ้ยน้าทำอะไรอะโกงปะเนี่ยนะ ไม่ได้โกงนะครับหยิบใบไม้ออกเฉยๆตอนโกงใครเขาจะมาถ่ายให้เห็นกันใช่ไหมแฮ่3ไม่ on ช็อต4 approach ขึ้นไปก็ยังไม่ on ครับเลยไปนู่นหลังกรีนอีกยาวหลุมนี้พ่อแม่พี่น้องหาป๊อปคอร์นมานั่งกินกันได้เลย ช็อตที่5แล้วยังไม่มีทีท่าว่าจะลงหลุมเลยครับอ่ะ ชิปเข้าไปไหลๆปล่อยไหลไหลไหลไปโน่น ให้ตายเถอะฉันเกลียด golf พัตช็อตที่6ครับเป็นการ save bogey ถ้าลงก็ยังไม่น่าเกลียดมากจริงๆก็น่าเกลียดแล้วแหละ
เอ้
น้ำมันหมดอีกออก7 อยากจะร้อง
ยหน่อยนึง
yes เค ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปครับ golf เป็นกีฬาหลุมต่อหลุมไม่ว่าจะเสียใจหรือดีใจเนี่ยหลุมต่อไปจะ reset ทันที ดังช็อตนี้ drive ไปอย่างตรงลูกพุ่งเลยบ่อทราย ละไม้คล้ายจะดีเดี๋ยวไปดูกันครับ บุญมีแต่กรรมแอบบังนิดหน่อยนะครับวันนี้เราทะเลาะกับต้นไม้ค่อนข้างเยอะช็อตนี้ก็เข้ามาบังกันอีกแล้ว เหลือประมาณ110หลานะครับเราได้มา290ปัญหาคือจะข้ามต้นไม้ได้ไหมไม่รู้กูตีไปแล้ว อุ้ยแล้วขึ้นทันสวยเลยช็อตนี้วิ่งเข้าธง ตกลงข้างๆหลุมในกล้องไม่รู้มองเห็นไหมนะครับเดี๋ยวให้ดู ได้ลุ้น birdie ระยะ8ฟุตลูกต้องหยุดในหลุมเท่านั้นครับไม่มีอย่างอื่นอย่างใด ไปดูพร้อมๆกันครับ birdie ที่3เดินมาเกือบจะหล่อพ่อเอ้ยลูกมันเลี้ยวเฉยเลยหัวจะปวดตัดจบแบบละครไทย